สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับช่องสถานีคนรักเกษตรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะพาเพื่อนๆค่ะมาผ่าดูนะคะ ส้มโอแดงทับทิมสยามนะคะ ของดีของปากพนังนะคะ แต่วันนี้เราทานเป็นของจังหวัดพิจิตรค่ะ ไม่ว่าจังหวัดไหนนะคะ ก็สามารถออกลูกได้เหมือนกัน แต่ไม่แน่ใจว่าเนื้อในค่อนข้างที่จะเหมือนกันหรือเปล่านะคะ แต่ในรูปนะคะ เนื้อค่อนข้างที่จะแดงนะคะ แต่ไม่แน่ใจว่าเราผ่าออกมาจะแดงแบบในรูปหรือเปล่านะคะ แล้วก็เรื่องของเมล็ดหรือว่าเรื่องของเปลือกจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ เพราะราคาส้มชนิดนี้นะคะ ค่อนข้างสูงมากนะคะ เท่าที่เห็นมาตามเพจต่างๆนะคะ ก็คือลูกหนึ่งประมาณ ห้าถึงหกร้อย นะคะ ถูกสุดก็ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ แต่วันนี้เราได้มาในราคาที่ถูกมากค่ะ เดี๋ยวเราจะไปผ่าให้เพื่อนๆดูกันนะคะ ว่าเนื้อข้างในของเขาจะเป็นยังไงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปดูนะคะ ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ค่ะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราซื้อส้มจากพิจิตรมาค่ะ ประมาณ สาม ลูก แต่วันนี้เราเอามาวางไว้ค่ะ ลูกหนึ่ง แต่เราจะผ่าให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไงค่ะ อันนี้นะคะ เราซื้อมาในราคาที่ถูกมากนะคะ เพื่อนๆ ลูกละแค่ ห้าสิบ บาทเองนะคะ ลูกหนึ่งก็ประมาณโลกว่านะคะ ที่อื่นก็อาจจะมีหลากหลายราคานะคะ นี่ค่ะ ลูกสวยอยู่นะคะ เนื้อเปลือกก็สวย แต่ไม่รู้ว่าเนื้อในข้างในจะเป็นยังไงนะคะ สีจะแจ่ม แบบที่เราเห็นมาหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่รู้นะคะ ซื้อมา สาม ลูกค่ะ ราคาลูกละ ห้าสิบ สาม ลูกก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ราคากลางๆนะคะ ไม่ถึงกับถูกก็ไม่ถึงกับแพงค่ะ ถ้าเปรียบกับส้มชนิดอื่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเลือกผ่าหนึ่งลูกค่ะ เอาเป็นลูกนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราตัดหัวออกก่อนค่ะ ไม่แน่ใจนะคะว่าคนอื่นนะคะ หรือเพื่อนๆทุกคนจะปอกส้มแบบเดียวกับเราหรือเปล่านะคะ เราถนัดปอกแบบนี้นะคะ ความรู้สึกที่ปอกอยู่อะค่ะ เหมือนเนื้อเขาบางมากนะคะ เหมือนกรีดไปนิดเดียวก็ไปโดนเนื้อในเขาแล้วอะค่ะ เดี๋ยวเราจะลองผ่าไปเรื่อยๆค่ะ ไม่แน่ใจว่าที่อื่นปอกส้มแบบนี้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเราจะลองลอกออกมานะคะ ให้เพื่อนๆได้ดูกันค่ะ สีของเปลือกของเขาก็แดงอยู่นะคะ แต่ไม่แน่ใจของเนื้อในเหมือนกัน แต่ที่เห็นได้ชัดตอนนี้ค่ะ คือเปลือกบางมากค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าเราเคยทานของปากพนังมาแล้วนะคะ อันนั้นของเขาก็แดงอยู่นะคะ อันนี้สีค่อนข้างจะอ่อนนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะลองปอกให้หมดค่ะ แต่ยอมรับคือข้อดีของเขานะคะ คือเปลือกบางมากค่ะ ถ้าเปรียบกับท่าข่อยที่เคยทานมานะคะ ท่าข่อยก็ออกจะเปลือกหนานิดนึง เพราะว่าสวนเราก็ปลูกไว้อยู่นะคะ มีต้นหนึ่ง นี่ค่ะ เปลือกคือบางจริงๆนะคะ แบบสะกิดนิดเดียวก็จะไปโดนเนื้อเขาแล้วอะค่ะ นี่ค่ะ ลูกคือได้เนื้อเยอะมากๆนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำหนัก ดูเปลือกสังเกตเปลือกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะลองผ่าให้ดูตรงกลางนะคะ โอ้ เหมือนเมล็ดเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สีก็กลางๆแล้วกันค่ะ ถ้าให้คะแนนสีนะคะ จากสิบนะคะ ให้ประมาณสักสี่แล้วกันค่ะ เพราะว่าคิดว่าสีมันน่าจะแดงได้มากกว่านี้นะคะ ที่เคยเห็นของปากพนังเขาก็จะแดงกว่านี้ค่ะ ที่เคยซื้อมาทาน อันนี้เป็นของจังหวัดพิจิตรที่เขาปลูกนะคะ โอ้ยโดนเม็ดค่ะ เม็ดเขาค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูนะคะว่าสีที่เราคิดนะคะ ว่ามันจะเป็นประมาณไหน แล้วมันก็ออกมาประมาณนี้ค่ะ ค่อนข้างที่แกะยากอยู่นะคะ เหมือนเขาตัดมาใหม่ๆด้วยแหละค่ะ แล้วเราก็เอามาแกะเลย นี่เดี๋ยวเอาสีให้เพื่อนๆดูชัดๆนะคะ โดยส่วนตัวนะคะ คิดว่าสีมันน่าจะแดงได้มากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวเราลองแกะอีกนะคะ แต่ว่าเมล็ดแน่นอนล่ะค่ะ ค่อนข้างที่จะเยอะกว่า แต่ความจริงนะคะ เพื่อนๆมันไม่ใช่ว่าสีมันจะอย่างนี้นะคะ ความจริงสีมันอาจจะแดงได้มากกว่านี้ แต่ว่าอาจจะอยู่ที่ดินของเรา น้ำของเรา การดูแลของเราอาจจะไม่เหมือนฝั่งทางนู้นก็ได้นะคะ แต่ว่าราคาก็คือโอเคอยู่นะคะ ราคาประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆก็สามารถซื้อมาลองทานได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมเอามารีวิวนะคะ ว่าที่เพื่อนๆเคยทานมาค่ะ สีเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ ขอบคุณมากค่ะ